ก็คือไปนั่งเขี่ยข้อสอบเล่น เขาให้เอาข้าวมากินเราไม่เอามากินเลยมันจะเป็นลมเลยอะไม่ไหวแล้วนี่ขัดน้องชอบอะไรน้องต้องชอบนั้นนะเออเหมือนข้อบังคับ ทุกคนสวัสดีค่ะ ถามว่าทำไมวันนี้ชุดนี้มาเปิดจะเปิดเทอมแล้วเหรอ ยังค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำ vlog กันนะคะแล้ววันนี้เราจะมีไปสอบสอวนกัน ตอนนี้เป็นเวลา 6:22แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป แต่งตัว ล้างหน้า ไปล้างหน้าล้างแล้วเพราะเราอาบน้ำมาแล้ว แต่สภาพตอนนี้ก็คือแบบ ต้องขอแบบ แต่งตัวกับอะไรอย่างนี้สักหน่อยก่อน ตอนนี้ก็คือแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็ว่าจะเอาหน้ามาลงแล้วว่าเอากิฟไปด้วยเพื่อแบบนั่งทำข้อสอบแล้ว คือไอ้นั่นจริงๆแบบสำคัญจริงๆนะคะ จะมานั่งเตรียมของวันไปสอบกัน ก็คือยังไม่ได้เตรียมนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บของเสร็จแล้วเราก็ออกมาจากบ้านแล้ว เราก็กำลังจะไปที่โรงเรียนนะคะ ซึ่งครั้งนี้เราสอบที่โรงเรียน บดินทร์เดชาสิงห์เสหเสรีนะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าบดินทร์1นั่นเอง ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแล้วค่ะ ขับรถเข้ามาเลย โรงเรียนใหญ่กว่าโรงเรียนเรามากเลย แล้วก็ลงจากรถแล้วนะคะ แล้วก็ กำลังเดินที่จะแบบเข้าไปโรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะไป ต่อแถวตรวจเอกสารกันนะ ตอนนี้เราก็มาต่อแถวยืนรอต่อแถว แล้วก็มานั่งรอขึ้นห้องสอบค่ะ ตอนนี้มานั่งรอขึ้นห้องสอบนะคะ แล้วก็ ตรวจกำลังรอขึ้น แต่ว่าแถวห้องเราอะมันขึ้นไปแล้ว ก็เลยต้องมานั่งรอขึ้นทีหลัง นี้เราก็ สอบเสร็จแล้ว <laughs> สภาพแบบ ก็บอกว่าไม่ได้อ่านมาใช่ไหมก็คือไปนั่งเขี่ยข้อสอบเล่น <laughs> ก็แบบมันก็มีบางข้อทำได้บางข้อก็ทำไม่ได้ แต่มันก็หลายข้อไงที่ทำไม่ได้เลย แบบแค่อ่านโจทย์ก็แบบยอมแพ้แล้ว ก็คือเราไม่ได้เอาข้าวมาแล้วเราจะต้องสอบเคมีต่อตอนบ่าย ก็เลยซื้อร้านสะดวกซื้อมาเมื่อกี้ซื้อขนมกินรองท้องไปก่อนนะคะ สอบเสร็จคือ4 โมง เรียกว่าไงอะ เดี๋ยว4 โมงเข้าไปกินข้าวที่บ้านก็ได้ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวขอกินให้เสร็จก่อน เดี๋ยวกลับมานะ ตอนนี้เหลืออีกครึ่งชั่วโมงจะสอบเคมีนะคะเราเอาหนังสือมาอ่านอยู่แหละแต่ว่าขี้เกียจอ่าน อ่านอันนี้ก็แล้วกัน มันมีแบบพวกสูตรที่แบบอะไรเงี้ย ก็ อ่านก็น่าจะดีนะคะ เคมีเราไม่ค่อยมั่นใจอะแต่ว่า คณิตก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยว ก่อน เอาเป็นว่าอาจจะโผล่มาตอนก่อนขึ้นห้องสอบหรือไม่ก็ ตอน หลังสอบเสร็จนะคะ สภาพหลังสอบเคมีเสร็จนะคะ ไม่ไหว จะอ้วกแล้ว จะเป็นลมแล้ว คนตอนนี้ก็คือเราลงจากอาคารเรียนที่เมื่อกี้คือพูดคนมันสอบอยู่เว้ยก็เลยแบบพูดเสียงดังไม่ได้ตอนนี้ก็คือแบบอายคนอยู่ก็เลยแบบไม่ค่อยพูดเสียงดัง ก็คือแก จะอ้วกเพราะเคมีแบบ เห็นแล้วแบบจะอ้วกเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้กินข้าวด้วยใช่ไหมแล้วแบบเมื่อกี้เรากินแค่ขนมไป แล้วคือแบบ แบบเหมือนจะเป็นลมเลยอะ ก็เลยแบบถ้าไม่ไหวเราก็เลยพอดีกว่าตอนนี้ก็เลยแบบ มาอยู่ รอพ่อมารับนะคะ ไม่ไหวจริงๆทุกคนแล้วคือแบบ วันคือเขาให้เอาข้าวมากินเราไม่เอามากินเลย <laughs> เป็นสิ่งที่ไม่ควรเลียนแบบแล้วก็คือแบบเดี๋ยวเราพ่อมารับเราก็อาจจะไปกินข้าว ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนนั้นละกัน ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ก็คือเข้ามาอยู่ใน แบคเทอรี่แล้วนะคะ ก็แบบ จะมาซื้อของให้น้องรหัสแล้วก็ เมื่อกี้ซื้อเบอร์เกอร์มาแล้วก็กินไปแล้วแล้วก็ลืมถ่าย <laughs> นี้เราอยู่ในดงขนมแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้น้องดีแบบช่วงนี้มันใกล้วาเลนไทน์ก็เลยว่าจะซื้อช็อกโกแลตไปให้น้องหน่อยแต่ว่าตัวพี่รหัสมันนะชอบกินเยลลี่ก็เลยว่าจะซื้อเยลลี่ไปให้น้องด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องชอบอะไรก็คือทุกคนเรายังไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ได้ไปเจอน้องรหัสเลย ก็เลยแบบ <laughs> จะรู้ได้ไงว่าน้องรหัสชอบอะไร เอาเยลลี่ ช็อกโกแลต พี่รหัสน้องชอบอะไรน้องต้องชอบนั้นนะ เหมือนข้อบังคับ ซื้อนี่ดีกว่าช็อกโกแลต เราว่าไม่ได้ให้น้องอ่ะกินเองก่อน เอ้ยซื้อลูกอมแบบเผื่อน้องแบบ อยากตื่นมีเจลลี่บีนด้วย เอาเป็นฮาริโบ ค่ะ ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวแบบวันหลังก็ค่อยซื้อให้อีกไงแบบ ยังไปโรงเรียนอีกตั้งสัปดาห์นึง ก็เดี๋ยวออกจากที่นี่แล้วก็ ไปเจอที่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้ว แล้วก็ไปกินข้าวเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูวันนุ่นบุญของเรานะคะ วันหนึ่งสำหรับคนที่อยากไปสอบสอวน เราขอเตือนอย่างนึงไม่ว่าจะสอบอะไรก็ตาม เราขอเตือนอย่างนึงค่ะทุกคน จงกินข้าวก่อนสอบ นี่คือสิ่งที่เราเรียนมาในวันนี้นะคะ จงกินข้าวก่อนสอบ เพราะว่าวันนี้เราอ่ะไม่ได้กินข้าวก่อนข้าวเคมีใช่ไหมเพราะว่าเรากินแค่ขนมกับน้ำไปแค่นั้น ทุกคนคะเหมือนตายค่ะ เรานั่งทำข้อสอบไป เหมือนจะอ้วกแล้วหายใจไม่เข้าเพราะว่าใส่แมสด้วย แล้วก็เหมือนมันหน้ามืดอ่ะไม่ใช่หน้ามืดโลกหมุนนะแล้วเหมือนแบบรู้สึกแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยแบบ มันอะไรไปหมดเลยแล้วแบบมันก็แบบทำให้โฟกัสกับข้อสอบไม่ค่อยได้ด้วยก็เลยแนะนำให้ทุกคนว่ากินข้าวก่อนไปสอบนะคะ ก็วันนี้ vlog วันนี้ก็ต้องขอจบแค่นี้แหละ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย